ก่อนจะไปฟังช่วงที่อาจารย์ธีรยุทธบุญมีตอบคำถามนักข่าวนะครับหลังจากนำเสนอบทความสุดท้ายของระบอบทักษิณสร้างรากฐานใหม่ให้ประเทศไทยมาดูความเห็นในโลกโซเชียล สักความเห็นหนึ่งนะครับของอาจารย์สุวินัยพรณวลัย อาจารย์สุวินัยบอกว่าได้อ่านบทเสนอสันติพิวัตรล่าสุดของพี่ธีรยุทธบุญมีในวันนี้แล้วแม้ช่วงครึ่งหลังจะเขียนเป็นวิชาการค่อนข้างมากแต่ก็เพราะพี่ธีรยุทธต้องการจะวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันเพื่อหักล้างการวิเคราะห์สถานการณ์ของพี่เสกหนึ่งในกลุ่ม2เอา2ไม่เอา ถ้าได้อ่านบทวิเคราะห์ของพี่ธีรยุทธที่ผมลิงก์มาแปะไว้ที่เพจของผมก่อนหน้ากระทู้นี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า บทวิเคราะห์ของพี่ธีรยุทธติดดินกว่าของพี่เสกมากในเรื่องนี้ และประเมินพลังของมวลมหาประชาชนได้อย่างถูกต้องว่าเป็นพลังปฏิวัติ พี่ธีรยุทธจึงพยายามชี้แนะให้พลังปฏิวัติของมวลมหาประชาชนมุ่งไปสู่สันติพิวัตร นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่2ฮีโร่แห่ง 14 ตุลา 16 มีความเห็นที่แตกต่างกันในการประเมินสถานการณ์ปัจจุบันอย่างอยู่คนละขั้วเลยระหว่างเสกสรรกับธีรยุทธและผมชัดเจนในตนเองมากๆว่าผมเห็นด้วยเต็มๆกับพี่ธีรยุทธซึ่งเป็นฮีโร่ในดวงใจของผมอีกคนหนึ่งในเหตุการณ์ 14 ตุลาแนะนำให้อ่านบทวิเคราะห์ของพี่ธีรยุทธชิ้นนี้มากๆ แต่ต้องอ่านอย่างไตร่ตรองและคิดตามนะครับพี่น้องนี่ของอาจารย์สุวินัยพรณวลัยเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะครับไปฟังช่วงตอบคำถามของอาจารย์ธีรยุทธกันต่อนะครับเชิญครับ
เกิด การอภิวัตหรือการปฏิวัติเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วแล้วแดงเนี่ยจะออกมาสู้ต่อเนี่ยแล้วอาจารย์จะมีข้อเสนอแนะอย่างไร คือมันก็ไม่จบหรือเปล่าฮะ
สู้ต่อเรื่องอะไร
ก็คือเขาก็ไม่พอใจ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรก็คือเรื่องของ การไม่พอใจที่ว่ากลุ่มมวลมหาประชาชนเนี่ยจะตัดสินใจที่จะตั้งสภาประชาชนเอาง่ายๆก่อนเอาเรื่อง
ไม่
และอื่นๆ
คือถ้าของผมนี่หมายถึงว่าเขาสู้ในเรื่อง
ก็คือเขาก็ลุกขึ้นมาเหมือนกันก็คือ
เขา ไม่ ได้กันประเด็นเขาสู้เพื่อต่อต้านคอร์รัปชัน
ฮะ
นะฮะซึ่งมีเยอะจริงนะฮะ เสื้อแดงเห็นด้วยไหมมันมีคอร์รัปชันเยอะ
เสื้อแดงมองคือเรายอมรับกันก่อนได้ไหมครับอาจารย์ว่าวันนี้มันมองต่างกันคือความเป็นไปได้ที่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเกิดมวลมหาประชาชนชนะก็คือก็จะเกิดม็อบอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมา
ใช่ ไม่ ครับนะถูกต้อง
ครับแล้วอาจารย์อยากจะเสนอแนะอะไรเป็นคำถามตรงนี้
ผมจะอธิบายก่อนไงครับก่อนจะเสนอแนะ ว่า การเคลื่อนไหวทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลหมด ถ้าไม่มีเหตุผลไม่ไปไม่รอดไปไม่ได้ต้องมีเหตุผลทำให้คนเชื่อ นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้า ฝั่งนี้ปฏิวัติได้ที่คำถามที่ว่าคือสู้เพื่อ ปราบคอร์รัปชันไม่ให้มีคอร์รัปชัน แก้ปัญหาการเลือกตั้งให้มันดีกฎหมายโกงกินให้ดี ให้มันเข้มงวดขึ้นแล้วเดี๋ยว หาทางยังไงให้การใช้อำนาจที่มัน abuse ไม่เป็นธรรมมันนั่นน่ะ ผมคิดมันตอบโจทย์ปัญหาประเทศไทยไปเยอะเหมือนกันเห็นไหมฮะ คราวนี้มันจะมีอะไรที่ทำให้กลุ่มเสื้อแดงไม่พอใจ ผมก็ต้องนั่งนึกต่อไปว่าอะไรที่ทำให้ไม่พอใจ คืออะไรฮะคือ
คือตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างเชื่อว่าฝ่ายตนมีความชอบธรรมเป็นการตีความที่ต่างกัน
ถูกต้องแต่ว่าเรา กำลังไล่เรียงไง
ก็ถูกครับแต่พื้นฐานเนี่ยเขาก็ต้องลุกขึ้นมามันค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่คาดหวังได้อยู่แล้ว
ก็แต่ ลุกขึ้นมาต้องมีเหตุผลใช่ไหม ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นพลังลำบากคราวนี้เหตุผลเขาจะออกมาตรงไหน ถ้าเหตุผลบอกว่าเพราะคุณไปล้ม รัฐบาลที่ผมเลือกตั้งมา ผมว่าฟังได้นะ ผมจะทำไงวะผมจะขอโทษ กราบขอโทษด้วย ว่าผมอาจจะจำเป็นถ้าผมเป็นส่วนร่วมที่ไปล้มนะ ที่ไปล้มไอ้สิ่งที่มันมาจากการเลือกตั้งนั้นแต่ว่า มันถูก abuse จริงๆมันเลือกตั้งมาแล้วแต่รัฐบาลมันไป abuse มันโกงกินอย่างจำนำข้าวเนี่ย ใช่ไหมถ้ามันไม่โกงกินมัน ไม่ทำลายกำลังตรวจสอบคนมันจะยอมรับแล้วแต่อันนี้เอาท่านได้ใช้สิทธิของท่านซึ่งผมเคารพสิทธิอันนี้มาตลอดชีวิตผมว่าผมสู้มา40 ปี นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันมี error ตัวนี้ผมยินดี นะครับ
ถามต่อนิดเดียวครับอาจารย์ครับ
ครับ
สภาพความขัดแย้งในบ้านเมืองเราตอนนี้มันง่ายแค่กราบขอโทษหรือว่าพูดว่าเอ้ยขออภัยนะต้องทำอย่างนี้คือมันลึกกว่านั้นไหมครับอาจารย์ครับมันโอกาสที่จะเกิดการปะทะกันระหว่างมวลชนสองฝ่ายมีไหมครับ
โอกาสมีสิเพราะว่าเราขยายวาทกรรมซึ่งมันไปจี้จุด วาทกรรมซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ซึ่งมันเคยเป็นปัญหาแต่ที่ผมพูดว่ามันตอนนี้มันคลายไปเยอะแล้ว แต่ที่เราไปจี้มันก็จะเกิดเป็นปัญหาได้อันนี้ผมห่วงผมกังวลมานานแล้วนะฮะ ภาคใต้ผมเคยเตือนคนที่มีอำนาจวาสนาว่าระวังก่อน ไอ้นี่ก่อนอะไรนะก่อนจะมีเหตุการณ์ด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ เขาตอบว่าด้วยความมั่นใจแล้วว่า โอ้ไม่มีปัญหาก็เกิดผมก็ใจว่าผมกลัวจะเกิด ไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดนะปัญหาคือปัญหานี้มันมีแต่ว่าคือมัน คุณถ้าคุณเป็น postmodern หน่อย <laughs> มัน construct ถูกป่ะ วาทกรรมมันถูกสร้าง พอวาทกรรมมันถูกสร้างมันก็สามารถถูกสร้างมาถ้ามันถูกจุด จี้ใจหรือมันมีพื้นมีเขาเนี่ยมันก็มีส่วน ที่จะให้คนโกรธหรือคน รู้สึกไม่พอใจได้เป็นเรื่องแรงก็ได้ซึ่งต้องระวัง นะฮะเพราะฉะนั้นปัญหานี่ลึกไม่ใช่ไม่ลึก ไอการขอโทษกันอะไรอาจจะไม่ช่วยแก้แต่ อาจจะเบาลงเพราะว่า attitude ท่าทีผมไม่ได้เล่นโวหาร นะฮะผมเคารพจริงๆ คุณจะดู record ของผมก็ได้หรือยังไงก็ได้ว่าผมทำอะไรมานะฮะดูหนังสือดูอะไรที่ผมเขียน นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ว่าอย่างนี้แล้วผมก็ต้องบอกว่าก็จะเถียงกันผมต้องพยายามเถียงด้วยเหตุผลต่อแล้วว่าที่คุณพูดมีเหตุผลป่ะ ใช่ไหม ว่าไอ้ปัญหานี้แก้ปัญหาไหนที่ยังไม่แก้ แล้วตามจริงผมดูตอนนี้ผมรู้สึกว่า เป็นไปได้นะ ที่ในที่สุดนะถ้าการเมืองไทยเรายังเป็นแบบชนิดที่มันต้อง อะไรขยักหาทางออกไปไปมาเรื่อยๆ ในสุดมวลชนเขาจะออกมาแก้ปัญหาของเขา แล้วก็เขาเห็นปัญหาตรงกันหลายหลายเรื่อง ผมรู้สึกอะตามจริงปัญหาเขาตรงกันหลายเรื่องอะ ทำไมไม่คิดว่าเขาจะมาร่วมมือกันได้
ผมถามต่อนิดนึงฮะอาจารย์พูดถึงประวัติศาสตร์การเมืองที่มีความขัดแย้งกันแล้วก็มีจุดคลี่คลายใช่ไหมครับอย่าง
ครับ
14 ตุลาหรือว่าพฤษภา 35 มีพระเจ้าอยู่หัวคลี่คลายวิกฤตแต่ครั้งนี้เนี่ย มันมีอำนาจ ที่ 3 ที่จะคลี่คลายได้ไหมครับอาจารย์หรือจะเป็นหน่วยไหนยังไง
อำนาจที่สามที่ปกติคนมองคือทหารใช่ไหม ที่มีพลังอำนาจจริงๆซึ่ง ทุกคนก็บอกว่ารัฐประหาร ไม่ได้ เขาก็หนักใจเหมือนกันมั้งว่าสมมติถ้ามีความขัดแย้งมากๆเขาจะทำยังไง เขาต้องออกมาคุมสถานการณ์ ไม่ให้คนนั่นแล้วจะทำไงต่อไปปัญหาเมืองไทยมันเป็นปมใหญ่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะ มีคำตอบออกมา ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าคนเยอะที่สุดตัดสินใจว่าขอทำอย่างนี้แหละ ให้ผมพูดอย่างแฟร์ๆเลยนะ ประชาชนทั้งหมดเนี่ยตัดสินใจเลยคุณอยากจะเลือกแบบไหนก็ได้ เลือกอยากเชิงปฏิวัติประชาชนนี้ก็ได้เลือกแบบเลือกตั้ง เลือกแบบสนับสนุนยิ่งลักษณ์ก็ได้ คือตัดสินใจชัดๆมันดีไงแต่ตัดสินใจยังมีสติหน่อยนะมีสติหน่อยว่าให้เรารักกันหน่อยนะเราไม่นั่นแต่ว่าโชว์ว่าเราสนับสนุนเราคิดแนวทางอย่างนี้ผมคิดมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ นะฮะถ้ามันมีพลังที่ชัดเจน อย่างถ้าผมเชื่อว่าปัญหาคอร์รัปชันปัญหาใช้อำนาจไม่ชอบเป็นเรื่องใหญ่ การไม่เคารพประชาธิปไตยไม่เคารพการเลือกตั้ง มีไม่เยอะ อาจจะมี practice บางอย่างซึ่งมีการแบบบางอย่างซึ่งเรารู้สึกมันไม่ชอบทำไม่นั่นแต่ผมคิดว่าไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่สังคมที่ผมรู้จัก คือคนส่วนใหญ่ก็อยากเลือกตั้งต้องการเลือกตั้ง เราอนุโลมความต่างกันได้บ้างนะ ว่าคุณชอบไปใจแบบนี้แบบนี้ต่างกันเนี่ย เลือกตั้ง ก็จะต่างกันไม่มากเท่าไหร่นิดหน่อยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ต้องการ แต่พอถึงไอ้จุดที่เราแก้ไม่ได้สักทีคืออำนาจคุณสบายใจหรือเปล่าเวลาคุณเห็นอัยการสูงสุด อยู่เต็มที่กับทางฝั่งคุณก็ถ้าเราเจอคดี หรือทางฝั่งนั้นก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเจอศาลใช่ไหม คดีถ้าศาลบางอย่างถ้าศาลท่านตัดสินเอียงไปทางนี้ก็บอกโอ้ถ้าเราไปเจอคดีอย่างนี้เราก็ลำบาก เพราะว่าอย่างนี้มันอึดอัดมาก มันต้องคลี่คลาย นะฮะไม่งั้นบางทีเป็น ความตั้งใจที่ดีอะไรซึ่งหายากตอนนี้ผมว่าเปิดขึ้นเยอะละ ก็แทบไม่ได้ผม คุณสุเทพพูดบอกว่าเขาไม่เล่นการเมืองอีกแล้ว แล้วคุณสุเทพ อะไรเอาจดหมายเด็กมาพูดใช่ไหมเด็ก8 ขวบเอาสตางค์160 กว่าบาทอะไรไงมา บริจาคอะไรเนี่ย ผมเคยเป็นคนนำมวลชนอยู่กับมวลชนนะฮะ ถ้าคุณเจออย่างนี้ด้วยตัวเองคุณอย่างนี้ด้วยตัวเองเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะถอยจากมวลชน ได้ ไม่มีทาง นะครับคุณยังไงคุณก็ต้องยืนอยู่กับเขา ไม่มีทางเปลี่ยนเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไอ้ที่เขาพูดเนี่ยจริงเพราะว่า มันเป็น humanism เป็น human touch ซึ่งมันเกิด ถ้าคนไม่อยู่จะไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า ผมก็ให้เขาเรียกอะไรให้ผลประโยชน์กับ ทางกลุ่มกบสแล้วว่าผมเชื่อว่าเขาตั้งใจดีผมก็แนะเพิ่มว่าจะดียิ่งขึ้นถ้าทำอย่างนี้ นะฮะ แล้วเสื้อแดงจะฟังผมบ้างผมก็จะแนะเหมือนกันนะว่าคุณจะทำยังไง ฮะ ตอนนี้นี่ไงผมว่ามาช่วยเรื่องแก้คอร์รัปชัน เรื่องนั้นเรื่องเลือกตั้งนี่ผมว่าทุกคนสนับสนุนนะ แล้วหาทางที่ว่ามันควรจะเป็นยังไง รับประกันเลยครับเลือกตั้งแบบชนิดไม่เป็นประชาธิปไตย องค์ประกอบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยในการที่จะตัดสินปัญหาของประเทศกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ คนไม่เห็นด้วยหรอก คนอยากเห็นอะไรที่มันแฟร์ แต่ขอให้มีความยุติธรรมแล้วมันแก้ปัญหาได้เอา นะฮะไอ้ชนิดที่เอียงนะว่า เอียงเพื่อฝั่งนี้เพื่อข้างนี้เพื่อผมว่า ทำลายทิ้งได้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เกิดอยากชวนเลยว่าขอใช่ไหมล่ะเชิญ
อาจารย์คะขอสองคำถามนะคะคือในส่วนของที่อาจารย์บอกว่ากลุ่มมวลชนเองเนี่ยก็ต้องใช้ทฤษฎีมะม่วงหล่นเนี่ยนะคะนอกเหนือจากจะต้องอดทนอย่างเกินขีดความสามารถของมนุษย์แล้วเนี่ยอะไรจะเป็นตัวเสริมที่ทำให้อดทนได้ถึงขนาดนั้น แล้วก็ ไม่ไปได้นำไปสู่การยกระดับไปสู่ความรุนแรงที่อาจารย์บอกว่าอาจจะถึงขั้นต้องมีการพลีชีพอะไรต่างๆเนี่ยค่ะจะมีข้อเสนอแนะอะไรเพื่อไม่ให้ไปสู่จุดนั้นไหมคะและอีกคำถามหนึ่งคือฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยอาจารย์มีข้อเสนอแนะให้เขาด้วยไหมคะ
รัฐบาลนี่เป็นข้อยกเว้นสำหรับผมผมไม่เสนอ คือผมไม่เชื่อใจอะไรเลย ไม่วางใจอะไรเลยเพราะว่าคุณทรยศได้แม้กระทั่ง พวกคุณเองอะ ใช่ไหมสัญญากับเขาเรื่อง นิรโทษกรรมอย่างหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจแบบชนิดฟังโทรศัพท์จาก นายใหญ่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นระบบการเมืองที่ไม่มีเกียรติไร้เกียรติสิ้นเชิงอะ เราทนอยู่ได้นี่ก็เก่งจิบเป่งละ ผมว่าต้องให้รางวัล Nobel Prize คนไทยเนาะ สาขาอดทน ถ้าจะแนะนะ หนึ่งคือพวกที่สู้แล้วยืนหยัดแล้วเนี่ย ต้องยืนหยัดสู้ต่อไปอย่าทำให้เกิดความรู้สึกว่าพลังมัน ลด หรือ ถอยลงต้องยืนหยัดสู้ยังไงต้องออกมาถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนะ แล้วคุณต้องทำอย่างที่ผมเสนอด้วยนะว่าคือต้องอยู่กันยาวนะ ต้องสร้างเครือข่ายสร้างอะไรเพื่อตรวจสอบการคอร์รัปชันนะให้ข้อมูลคอร์รัปชันอะไรต่างๆเหล่านี้ ทำกันช่วยสื่อช่วยอะไรเขาในการทำให้ปัญหาบ้านเมืองมันลดไปมันเปลี่ยนไป อีกอันหนึ่งก็คือว่า ก็ มีความรู้สึกสวยงามในจิตใจเพิ่มขึ้นก็ได้เนาะมีเมตตาธรรมมีความสวยงามในจิตใจก็คือว่า เดินขบวนไปชุมนุมไปแล้วก็ พักผ่อนไปหยุดบ้างก็ได้ตามจริงนะตามจริงถ้าจะนะถ้า ผมไม่รู้มันจะถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าคล้ายๆว่าตามจริงก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่น ไป คือยังไง มันต้องคนนำจริงๆอะในพูดแบบนักเคยจนมึงว่าบางทีเขารู้สึกว่ามันต้องต่อเนื่องไปบางทีก็หยุดบ้างก็ดีอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะว่าของที่มันเหมาะควรจะเป็นยังไงแต่ว่าสมมติถ้าไม่ให้เหนื่อยถ้ามันยืดเยื้อจริงแต่ถ้ารักษาสเกลขนาดนี้ผมว่าน่ากลัวนะ คนขนาดนี้ที่จริงมันเปลี่ยนได้แล้วล่ะ ใช่ไหมแต่คราวนี้มันมีปัจจัยอะว่า ทางออกมันยังไม่ชัดเจนหลายอย่างมันไม่ชัดเจนแต่มันก็เป็น human factor หมดอะ ผมยังคิดว่าคนนำ <laughs> superhuman แบบนี้เหนื่อยชิบเป่งเลย ใช่ไหมคุณเดินคุณพูดคุณแก้ปัญหาคุณคิดคุณกลัว ใครไม่กลัวบ้าง เอาจริงๆผม อันนี้ โหดร้ายนะครับเวลามีคนมารบกวนลอบทำร้ายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งผมห่วงนะผมรู้สึกว่าที่ผมสังเกตนะฮะในประวัติใน record ของมันถ้าผมผิดผู้สื่อข่าวช่วยบอกด้วยผมคิดว่าเกิดกับเสื้อเหลืองมากกว่า แล้วเกิดกับ อะไรเนี่ย แนวมวลมหาประชาชนนี่มากกว่านะเวลาเสื้อแดงชุมนุมไม่ค่อยมี หรือไม่มีผมไม่เห็นนะเขาชุมนุมแต่ว่าไม่มีใครที่ไป อย่างนี้กับเขานะครับหรือถ้ามีเปอร์เซ็นต์ต่างกันมาก อันนี้มันเป็น terrorize นะคือคนที่อยู่ข้างในซึ่งเขามาด้วยใจจริงเขาจะกลัวไม่รู้ว่ามันจะมาถึงตัวเองหรือเปล่าอันนี้ดูเหมือนฟังดูแล้วไม่น่ากลัว วันหนึ่งก็บาดเจ็บ2 คน 3 คนอะไรแต่ที่จริงมัน terrorize คนอันนี้น่าเป็นห่วงไม่ดี นะครับอยากให้นั่นแต่ว่าถ้าคนชุมนุมขนาดนี้อย่างที่ตอบคำถามนะว่าผมคิดว่าทำไปเรื่อยๆถ้าเขายืนหยัดไปได้สักพักหนึ่งผมคิดว่าคนจะรู้สึกว่าต้องเปลี่ยน นะฮะคนที่จะบ่นอาจจะบอกว่าขอ self sacrifice ก็ได้ ธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่ว่ามันจะลำบากนะ self sacrifice กันส่วนหนึ่งระยะหนึ่งเพื่อขอให้เริ่มต้นรากฐานใหม่ให้มันดี ครับทหารก็ไม่ชี้ขาด คือทหารออกมาแบบชี้ขาดไม่ได้ ทหารเป็นปัจจัยหนึ่งได้เป็นพลังหนึ่งได้ นะครับแต่ไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาด ก็ไม่ใช่ครับ ผมคิดว่า sovereign พลัง sovereign power กระจายมาก นะฮะแล้วก็คนที่บอกว่าจงรักภักดีอะไรที่ก็บอกที่ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้อยากจะให้ กันสถาบันออกไปเพื่อให้ อยู่ห่างไปจากการเมืองดีกว่า ก็เยอะ
ถ้าสภาพยันแบบนี้ก็ ยังไงอาจารย์ต้องร่วมมือกันในที่สุดนะ
ก็จะดีที่สุดถ้าเราคิดไง คืออย่างผมรู้สึกกับ ให้คนบอกว่าอะไรนะสองเอาสองไม่เอา ไม่ใช่คนที่ดีที่ดีเนี่ยผมไม่เชื่อนะ ถูกป่ะ คือเพื่อนผมทั้งนั้นอ่ะ เพื่อนครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นคนที่อะไรสอนหนังสือที่เขาคือเขาเชื่ออย่างนั้นเขาคิดอย่างนั้น เขาก็มีเจตนาว่าทำสิ่งที่ดีเพื่อบ้านเมืองอย่างเงี้ยเพียงแต่ priority เขาเลือกแบบนี้ เนาะ ผมสำหรับผมแล้วผมไม่ติดขัดอะไร
โมเดลพบกันครึ่งทางหรือถอยคนละก้าวนี่ยังเป็นไปได้ไหมฮะหรืออาจารย์คิดว่ามันจะต้องแตกหัก
โดย psychology ของการชุมนุมแบบนี้ ไม่มี อันนี้ประสบการณ์ ของตัวเองโดยตรงโดยอ้อมที่ผ่านมาและก็ศึกษามาตลอด กี่ปีเนี่ย40 ปีกว่า50 ปีเนี่ยไม่มีไม่เกิด ไม่มีพลังใดที่จะไปบอกได้ว่า สิ่งที่ตรงกลางอยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้ามันมีการผันแปร คลี่คลายไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ solution ที่เริ่ม ใกล้กันมากขึ้นอาจจะเกิดได้ นึกภาพออกไหมฮะคือตอนนี้ที่เราไปเริ่มต้นบอกว่าหา solution ตรงกลางมาให้เช่นตอนนี้อะไรมีความพยายามจะทำประชามติใช่ไหมหรือไง ครับ
อาจารย์ยังไม่ได้ตอบผมเรื่องความเป็นห่วงเรื่องการเปลี่ยนรัชกาลว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญแค่ไหนครับ คือจากที่ทราบว่าพระองค์ ทรงพระชนมายุมากแล้ว แล้วหลายคนที่ออกมาชุมนุมก็แสดงชัดเจน ผมได้ยินกับหูเมื่อวันที่ 13 ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแกนนำพูดในม็อบว่าเราจะต้อง รักษาระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คือ อยู่ๆพูดออกมาอย่างนี้ผมคิดว่ามันพูดถึงมันแสดงถึงอาการที่มีความรู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็คือถ้าจะยอมรับก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องคอร์รัปชันก็คือฝั่งมวลมหาประชาชนเนี่ยก็เชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นภัยต่อสถาบันกษัตริย์ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ lay down ไปเลย แต่ว่าเอาเข้าจริงในม็อบถ้าไปฟังวาทกรรมตรงนี้เนี่ย มันแพร่หลายมากทีเดียว
ก็ผมตอบแทนตัวเองได้ว่าผมไม่ให้ ความสำคัญกับ ประเด็นนี้ปัจจัยตัวนี้ แล้วผมคิดว่า แนวโน้มที่ คงจะเกิดนะครับก็คือว่าการมองสถาบันพระมหากษัตริย์แบบเป็น สถาบันซึ่ง เชิง spiritual เชิง symbolic มากขึ้นเพราะว่าโดยสถานการณ์เองก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ นั่นคือทั้งหมดของบรรยากาศการแถลงข่าวของอาจารย์ธีรยุทธบุญมีว่าด้วยเรื่องสุดท้ายของระบอบทักษิณสร้างรากฐานใหม่ให้ประเทศไทยซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อเสนอของอาจารย์ธีรยุทธที่พูดไว้ตอนท้ายก็คือว่า มวลมหาประชาชนเนี่ยต้องใช้ความมุ่งมั่นแบบเหนือมนุษย์ เพื่อยืนหยัดการต่อสู้อย่างสันติต่อไป แล้วขยายผู้สนับสนุนจากชาวบ้านชาวรากหญ้าต่างจังหวัดให้มากขึ้น การปฏิวัติแบบฉันทามติเป็นไปได้ ถ้าตัวแทนของคนไทยทั้งหมดทั้งระดับนำและชาวบ้าน ออกมาประกาศตนร่วมปฏิรูปประเทศโดยไม่คาดหวังตำแหน่งหรืออำนาจหรือประโยชน์ใดๆกปปส.เองก็สามารถประกาศอุดมคติที่ชัดเจนที่จะเป็นเพียงผู้กระตุ้น ไม่ใช่เจ้าของหรือผู้นำการอภิวัตของประชาชน ไม่ต้องขอมีส่วนกำหนดโควต้าของคณะกรรมการหรือสมัชชาหรือสภาปฏิรูปของประชาชน ขอเพียงสิทธิ์ที่จะจัดให้มีการตรวจสอบสาธารณะ คล้ายกระบวนการเลือกผู้พิพากษาศาลสูงของสหรัฐของบุคคลที่อาสาจะเข้ามาปฏิรูปสร้างรากฐานใหญ่ให้ประเทศอย่างถูกต้องตามหลักสากล เพื่อตรวจสอบป้องกันไม่ให้พวกระบบเก่าแฝงเข้ามาทำลายกระบวนการปฏิรูปก็พอกปปส.ควรกำหนดบทบาทตัวเองเป็นหมาเฝ้าบ้านที่ส่งพลังตรวจสอบการปฏิรูปอยู่ข้างๆจะเป็นคุณูปการสูงสุดที่ประชาชนจะไม่มีวันลืม สุดท้ายอาจารย์ ธีรยุทธฝากข้อคิดว่ายุทธศาสตร์ของการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะเรียกว่าเป็นทฤษฎีมะม่วงหล่น คือต้องใช้ความอดทนยาวนานรอให้ผลไม้หล่นลงมาเอง ซึ่งดูจะเป็นการเรียกร้องเกินขีดความสามารถของมนุษย์แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง แม้แต่โลกทั้งโลกก็คงจะประหลาดใจและนับถือความมหัศจรรย์ของ มวลมหาประชาชนไทย อาจารย์ธีรยุทธทิ้งท้ายว่าผมขอสนับสนุนและขอเป็นส่วนหนึ่งของการสันติพิวัตร ของมวลมหาประชาชนนะครับ ถามว่าวันนี้ทักษิณคิดยังไงนะครับ ล่าสุดเนี่ยอาจารย์สุวินัยพนวลัยได้ลิงก์บทความของ เว็บไซต์ www.asiasentinel.com นะครับที่ให้สัมภาษณ์ที่สัมภาษณ์ทักษิณและทักษิณให้สัมภาษณ์ว่า ยังเชื่อว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ ทักษิณยังเชื่อนะครับ และนักโทษชายทักษิณยังเชื่อว่าเขาจะเป็นฝ่ายชนะถ้าอึดพอ ทักษิณยังมองการชุมนุมของมวลมหาประชาชนว่าเป็นพวกประชาธิปัตย์ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากพวกทุนเก่า วันละ1 ล้านดอลลาร์ต่อวัน อาจารย์สุวินัยก็เลย บอกว่าทักษิณเนี่ย ดูจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของทักษิณดูจากวิธีคิดของทักษิณล่าสุดเนี่ยทักษิณก็คงจะพ่ายแพ้และพินาศอย่างย่อยยับเพราะประเมินมวลมหาประชาชนผิดพลาดด้วยวิธีคิดและความเชื่อเก่าๆของเขานี่เองปิดท้ายกันตรงนี้นะครับแล้ว ช่วงนี้ไปที่การปราศัยของคุณสุเทพที่ตอนนี้เดินทางมาถึงเวทีหลักคือเวทีที่สี่แยกปทุมวันแล้วนะครับ และเราลากันตรงนี้นะครับสวัสดีครับ